สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tatonk Speed ครับ ส่งงานเครื่องใหม่ 63cc นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส WJ นะครับลานดึงธรรมดา ชุดคาบูแต่งครับ ปลั๊กหัวเทียน MSD นะครับ คอยล์ไฟแต่ง แล้วก็มีหัวเทียนมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพจ Scooter DIY Thailand by Tatonk Speed Facebook Tatonk Speed นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ